การที่อัตราการเกิด 1.1% เนี่ยผมเรียกว่าภัยคุกคามครับ เป็นภัยคุกคามจากภายในของเราเอง คำถามสำคัญของประเทศไทย เราจะบริหารจัดการอย่างนี้ยังไง ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ศาสตราจารย์ที่ได้รับรางวัลโนเบลไพรส์เนี่ยบอกว่าลงทุนเด็กปฐมวัยเนี่ยนะฮะ1คนเนี่ยนะมีผลตอบแทนคืนกลับมานะ 7-10% ต่อปี เกือบ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้อัตราการเกิดเฉลี่ยเราอยู่ที่ 1.1 เนี่ยคือประมาณ 4-5 แสนคนต่อปี น้อยมาก ดังนั้นเนี่ยกระบวนการความพร้อมของภาครัฐ หรือแม้กระทั่งองค์กรต่างๆ ที่พยายาม มีสถานที่ดูแลเด็กเล็กทั้งหมดเนี่ย 51,000 แห่งเนี่ยนะฮะจริงอยู่ว่ามีเด็กอยู่ในระบบเนี่ยนะฮะประมาณ 52.8% เนี่ยแต่อย่าลืมว่ามันได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ แล้วส่วนที่เหลือ 47.2% เนี่ยเราต้องไปดูว่า เขาอยู่ที่ไหนบ้าง ตกหล่นอยู่ตรงไหนทำไมไม่เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ แล้วรัฐจะต้องมีหน้าที่ที่จะดูแลเขายังไง เอาง่ายๆเลย ถ้าเรานึกถึง 600 บาทที่ได้บางส่วนในเวลานี้ เราก็ใช้งบประมาณไม่เยอะนะครับ คือถ้าเทียบเป็น GDP ของเรา โอ้ 0.1 ถือว่าต่ำนะครับ หรือถ้าขึ้นไต่ไปที่ 1,200 นะครับ ยังไม่ถึง 3 ก็ประมาณ 3% ของ GDP ถ้าข้อเสนอวันนี้เนี่ยที่ตัวเลข 3,000 บาทต่อคนเนี่ยนะก็จะใช้ประมาณยังไม่ถึง 1% ของ GDP เลย เป็นโจทย์ที่รัฐต้องไปคิด เงินต้องเอามาจากที่ไหน อย่างแรก จริงๆก็มีการถกเถียงกันเยอะนะ ตอนนี้รัฐบาลก็แคมเปญในเรื่องการท่องเที่ยวใช่ไหมฮะ ก็ประมาณหลัก 30-40 ล้านคนที่เข้ามา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รัฐทำได้ฟรีวีซ่าอย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกิจกรรมที่มัน ที่เป็นงบประมาณบางส่วนที่ไม่จำเป็นเนี่ยอย่างแรกเนี่ยฐานข้อมูลที่ผมพูดไปละ สองก็คือว่าหาข้อมูลให้เจอตรงนี้แล้วก็ปรับข้อมูลให้มันตรงกันระหว่าง ส่วนท้องถิ่นกับส่วนกลางเนี่ย ข้อมูลภาครัฐของประเทศสิงคโปร์เราอยากได้ข้อมูลอะไรเราเจอหมด คำถามคือพอเราไปเข้าหน่วยงานของภาครัฐบาลเนี่ย ของไทยนะ หาไม่ค่อยเจอเจออยู่ครับแต่ว่าบางเรื่องมันก็จะไม่ค่อยมีประเด็นที่3ก็คือเรื่องของเงินอุดหนุนเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ย คือมันจะเป็นตัวเลขที่เราสามารถที่จะไปเอาไป ภาครัฐก็สามารถที่จะ ไปตั้งงบประมาณ ได้ว่าจะเอางบประมาณแบบไหน ประเด็นที่ 4 นะครับ การยืดหยุ่นเวลาเปิดปิดของศูนย์เนี่ย อันนี้มันก็เป็นประเด็น ถ้าอะไรอยู่ในหน่วยงานราชการนะโทษทีครับ ต้องเวลาราชการนะ แล้วคนที่ต้องไปทำงานหาเช้ากินค่ำล่ะครับ มีลูกเนี่ย เขาอาจจะต้องการ เวลาเช้าหน่อย เลิกดึกหน่อย มารับเด็กกลับ มันจะทำให้เขาสามารถทำงานแล้วเขาอยู่ได้ มีรายได้เกณฑ์ว่ามาตรฐานเมื่อกี้เราเฉลี่ยอยู่ที่ 16,000 ใช่ไหมฮะ 70% คือแรงงานขั้นต่ำ แล้วส่วนใหญ่คือเพศหญิงก็อยู่ใน 70% อีก 30% คือรายได้สูง โจทย์ใหญ่ก็คือว่ารัฐ คุณจะไปดูตรงนี้ยังไงจะไป upskill หรือ reskill ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง พอคุณภาพพอแม่มีรายได้ พอครอบครัวมีรายได้ ก็สามารถดูแลลูกอย่างมีคุณภาพ